สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อี พี สิบสี่ ครับ ก็โพสต์วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สัปดาห์ที่แล้วเราโพสต์ไปวันแม่ แล้วเราก็คุยถึงมาดอนน่าไปนะครับ เมื่อว่าเราชอบเพลงอะไรที่สุดของเธอ แล้วเราพูดได้แค่คนละสองเพลงเอง ขาดอันดับหนึ่ง สอง สาม ของแต่ละคน แล้วอาทิตย์นี้เราก็เลยคุยกันต่อ เพราะว่าหมออาร์ตอยากจะคุยถึงอัลบั้มนี้ด้วยครับ เราจะเน้นที่อัลบั้มนี้ เพราะฉะนั้นเราจะว่ากันถึงเพลงที่เราชอบ สาม สอง หนึ่ง ก่อน ใช่ไหมหมออาร์ต
ใช่ครับ
มาถึงคิวของพี่โอเพลงที่สาม มันมีเพลง popular สุดๆที่เราพูดกันไปแล้วเนี่ย เอ่อ Vogue ไปแล้วนะครับ ยังไม่มีเพลงที่คนอื่นๆเขาชอบกันอย่าง Like a Virgin ไม่อ๋อนี่
เพราะว่าคือจะบอกว่าติ๊ก
แสดงว่าเราสองคนรวมกันเพลงนี้อันดับหนึ่งแล้วนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่า Ray of Light ทุกคนแบบ <laughs>
<laughs>
ก็คือจะบอกว่า Ray of Light อ่ะเป็นอัลบั้มที่ทุกคนแบบรักมากเพราะคือแบบอาร์ตเป็นคนที่ไม่โอเคกับมาดอนน่าอยู่แล้ว
ครับ
คือรู้สึกแบบผู้หญิงอะไรอ่ะมันดูคือเราเราโตเราโตขึ้นมาก็ได้ข่าวว่าเธอชอบพูดเรื่องเซ็ก
อืม
ออกหนังสือ sex book
ครับ
แล้วก็ชอบทำอะไรบ้าๆบอๆ
อืม
แต่พอเราเราฟังเพลงครั้งแรกอะเราเริ่มฟังมันยุคกลางยุคเก้าสิบตั้งใจฟังจริงๆนะพี่โอปรากฏว่าเธอมาออกอัลบั้มแรกอะหลังจาก
อืม
Bedtime Story ซึ่งเรารู้สึกอะไรอะ Bedtime Story อะเรื่องราวบนเตียงแต่จริงๆแปลว่านิทานก่อนนอน
อืม ใช่
เราก็แบบแต่ว่าเธอตั้งใจสื่ออย่างนั้นเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงพี่โอก็ทราบอยู่แล้วว่าเนื้อหาเรื่องนั้นแล้วเราก็เราฟัง Bedtime Story ต่อแต่เราไม่
คือมาดอนน่าเนี่ยบางทีเธอชอบสื่ออะไรสองแง่สองง่ามนะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วพอเรามาตั้งใจฟังครั้งแรกในอัลบั้มเนี้ยเราตกใจอะว่าเฮ้ยมาดอนน่าจริงเหรอเสียงทุ้มต่ำแล้วแต่งตัวเป็นเหมือนกับ
อืม
เข้าเข้าเข้ารีตอินเดียเห็นหน้าตามตัวแต่งตัวเป็นแบบผู้ทรงศีลใส่ชุดดำแล้วแปลงจากคนเป็นหมาเป็นนกใน
อืม ครับ
เอ็ม วี นะฮะ
อืม
อาจจะดู เอ็ม วี เยอะตอนนั้น
เพราะมาก
แล้วเสร็จแล้วรู้สึกเฮ้ยมาดอนน่าทำเพลงขนาดนี้แล้วเราเป็นคนไม่เคยฟังเพลงอิเล็กทรอนิก้ามาก่อนพี่โอ คือตอนนั้นอะ ด้วยความเกลียดไม่ชอบมาดอนน่านะรู้สึกไม่ชอบเธอขอให้ไม่ถึงอันดับหนึ่งเธอถูกอันดับหนึ่งขวางไว้ด้วยเพลง All My Life
ครับ
ของ เค ซี Jojo
เสียดายจังเลย
แต่ทุกวันนี้ชอบเพลงนี้นะ
เออพี่ก็ชอบแต่ว่าก็เสียดายแทนมาดอนน่านะ
อ๋อแต่คือ แต่คือแบบ ตอนนั้นเสียดายแทนมาดอนน่าแต่ปรากฏ
เพราะเพลงเพลงนี้บางคนที่ไม่ชอบมาดอนน่าแต่ชอบเพลงนี้ก็มีนะ
แล้วรู้ไหมว่าทำเธอทำเธอทำให้เราหลงไหลเธอไปได้เฮ้ยเธอแบบเธอศึกษาแบบเธอศึกษาธรรมะอย่างจริงจังเลยเพราะว่าอัลบั้มนี้มันมีอีกหลายเพลงที่เกี่ยวกับ
อืม
เหมือนกับการการดำรงชีวิตเพราะว่าอย่างหนึ่งคือพี่โอคือเธอมีลูกคนแรก
ครับ อืม
ชีวิตเธอเปลี่ยนไปแล้วคนเราพอมันวัยสี่สิบอะความคิดความอ่านจะเปลี่ยน
อืม
เธอทำ Frozen ออกมาได้ดีมากเธอไม่ร้องเสียงแหลมสูงเธอร้องเสียงไม่แหลมสูง
อืม
แล้วก็ทำดนตรีมาได้เนิบแต่ไม่ง่วง
ครับ
แล้วก็โหแบบคือแบบ Frozen นี่ถือว่าเป็นเป็น masterpiece ของเธอเลยอะคือถามว่ามันดีขนาดไหนพี่โอยกให้เป็นอันดับสามอันดับสามในใจเลยอ่ะพี่โอต่อได้เลยครับ
อืม เยี่ยมเลยครับ นี่หมออาร์ตพูดถึง Ray of Light ไปแล้วเลยเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังเดี๋ยวต้องพูดอีกไม่พอ
อ๋อยังเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อครับ งั้นพี่โอต้องรีบพูดที่สองที่หนึ่งแล้วล่ะ ไม่ไม่มันไม่มีอะไรมากนะ A League of Their Own เป็นภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยทอมแฮงค์ จีน่าเดวิส และมาดอนน่า เป็นหนังในความทรงจำของหลายๆคน หนังมาดอนน่าที่ดีเนี่ย นอกจากเอวิต้ายังมีเรื่องนี้อีก
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องแน่
นอก เออ นอก นอกนั้นเรื่องอื่นช่างมัน
เจ๋งหมด
นอกนั้นเรื่องอื่นช่างมัน และเพลงนี้เป็นเพลงประกอบชื่อว่า This Used to be My Playground ฟังเนื้อร้องแล้วมันซึ้งมากเลยครับ คือ คือมันคนที่หวนถึงอดีตอะ แล้วตอนนั้นพี่โอกำลังเหงาเศร้าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วฟังเพลงนี้แล้วอินดิ่งมาก
เฮ้ย พี่เรามีเหงาเป็นด้วยเหรอเนี่ย
สมัยนั้น สมัยนั้น สมัยนี้เจริญสติภาวนาจนไม่รู้สึกอะไรแล้ว
สมัยนั้นยิ่งไม่น่าเหงานะเห็นห้อมล้อมเยอะมากฮอตมากพี่เหรอ
ก่อนก่อนหน้านั้นอีกทีไง
อ๋ออ๋อเหรอครับ
ก่อนหน้านั้นอีกทีก็คือ เพราะเพลงนี้มันมา มันมาก่อนที่พี่จะทำงาน มาก่อนที่จะเป็นสื่อ
อ๋อ แล้วที่โอพี่โอชอบเพลงนี้เพราะว่ามันทำให้สื่อถึงแบบว่า
สื่อถึงอดีตเก่าๆ เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยพี่ย้ายที่ไปเรื่อยๆ ย้ายที่ไปเรื่อยๆ แล้วสมัยนั้นน่ะหมออาร์ตมันไม่มีโทรศัพท์ ไม่มี เรา เราต้องทำงานกับพ่อ เผื่อพ่อย้ายค่ายอ่ะ
อ๋อ
ย้าย ย้ายไปเรื่อยเราไม่สามารถที่จะสนิทกับใครได้เลย
อ่าครับ
คือสนิทกับใครเราก็ต้องจากเขาไปทุกคน แล้ว แล้วแต่ละคนคือฐานะก็ไม่ใช่ดีใช่ไหม เรา เราอยากจะกลับไปติดต่อเขาก็ย้ายบ้านไปแล้ว เงี้ยเขาก็ตามเราไม่ได้
อ๋อ
เราอยู่บ้านไม่มีเลขที่ คือไม่ใช่คนมีฐานะอะไรเนี่ย มันไม่สามารถติดต่อกับเพื่อนในอดีตได้เลยสักคนเดียว แล้วไม่ว่าพี่โอจะมีความทรงจำที่ดีที่ซึ้งขนาดไหนพี่โอก็เอากลับมาไม่ได้ เอาคนที่เคยรู้จักกันในอดีตกลับมาไม่ได้เลย
อาร์ตเข้าใจพี่โอเพราะว่าหลายๆครั้งอย่างเมื่อวานเนี้ยกลับไปที่บ้านบ้านเก่าตอนนี้บ้านจนมากๆ
ครับ อืม นะ
ไอเพลงนี้มันกำลังมาในหัวนะ This used to be my playground โดยไม่ต้องเปิดมัน
ครั บ เพลงนี้เลย
อ๋อ
เพลงนี้เลยเศร้ามาก ก็ไปหา หาฟังดูนะ ครับ นี่คือที่สองของพี่โอ
อ่าที่สองของอาร์ตมันก็มีความทรงจำเหมือนกัน
ครับ
คือฟังเพลงนี้คือมีช่วงหนึ่งพี่โอบ้านยากจนจัดต้องไปขายของที่ตลาดนัดแห่งหนึ่ง
อืม ครับ
ร้อนมากกลางกรุงตลาดนัดจตุจักร
อืม
แล้วเราเป็นแผงค้าแบบเล็กๆอ่ะแบบมาปูผ้าแล้วก็ขายอ่ะมันมีร้านกางเกงยีนร้านหนึ่งติดกันเขาจะเปิดเพลงมาดอนน่าแล้วพอเปิดเพลงเนี้ยเราจะจำได้เป็นเสียงมาดอนน่า
อืม อืม
แล้วเรามารู้ตอนโตหลังจากเข้ามหาลัยแล้วอ่ะว่าเพลงนี้มันกล่าวถึงเกาะแห่งหนึ่งซึ่งมีความสงบและความสวยงามเป็นเนื้อเพลงละตินอะ
อืม
La Isla Bonita
อ๋อ นี่ก็เป็นเพลงโปรดของพี่โอเพลงหนึ่งนะครับ ถ้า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 จัดถือว่าอยู่ใน top สิบนะเนี่ย
คือจะบอกว่าเชื่อไหมว่าเพลงนี้มารู้ตอนหลังว่าคนชอบเยอะมากแล้วไปกดดู YouTube นะครับ La Isla Bonita คนฟังเยอะมากเพราะว่าอันดับหนึ่งทั่วโลกยกเว้นอเมริกาที่ได้อันดับสี่
ใช่ คนชอบเยอะมาก อืม พี่โอพี่โอก็ร้องเพลงนี้ได้นะเนี่ย ในคาราโอเกะร้องประจำเลย Te dijo te amo
Te amo El dijo que te amo <laughs> เอามันคือแบบตอนแรกเรางงไง La Isla Bonita ไอ้ภาษาอะไรอ่ะตอนนั้นยังไม่นั่นไงว่าอ๋อคือเราอ๋อมันเป็นภาษาสเปน
ครับ อืม
แล้วคือแบบคือเพลงมันเพราะมากพี่โอมันทำออกมาได้ละมุนเต้นก็ได้เอ่อฟังเนิบเนิบเพลินเพลินก็ได้
อืม อืม
ทุกคนฟังแล้วจะเหมือนเธอประโยคหนึ่ง I dreamt of San Pedro
อืม
คือพอฟังแล้วรู้สึกเราเหมือนเราไปอยู่บนเกาะ
ครับ
ที่แบบมีแสงแดดจ้าๆแล้วมีลมทะเลพัดมาแล้วมีเสียงคลื่นอ่ะคือมาดอนน่าทำเพลงนี้ออกมาได้ดีมากจนมีหลายๆศิลปินที่เป็นมีเธอในดวงใจอ่ะพยายามทำเพลงนี้อย่างเช่นเจอรี่ฮาริเวลก็ทำ
อืม
Mi Chico Latino
ครับ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างมากคืออะไรบอกว่า
แรงบันดาลใจให้ศิลปินป๊อปทำเพลงที่มีเนื้อหาลาตินเยอะ
ใช่แล้วเป็นหนึ่งในลาตินคลาสสิกเลยนะลาตินลาติน
ครับ
mix คลาสสิกลาตินอังกฤษคลาสสิกเลยเลยบอกเพลงเนี้ยโหแบบแค่เสียงแค่เสียงเคาะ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 กลองอะตอนเริ่มต้นอะกับเสียง Spanish guitar มันซึ้งใจมากอันดับสองเลยเพลงนี้พี่โอครับ
อืมครับ
อันดับหนึ่งพี่โอล่ะ
สงสัยเราจะได้แค่อันดับหนึ่งเนี่ยแหละนะ Ray of Light น่าจะเป็นคลิปหน้าแล้วนะ
อ๋อในเทปหน้าอยู่แล้วผม
ใช่ไหมนะครับ อันดับที่หนึ่งของพี่โอ เป็นเพลงที่ค่อนข้างมาดอนน่าพี่โอว่ามาดอนน่าและทีมงานและวอร์เนอร์เนี่ยให้ความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นเพลงใหม่เพลงเดียวในอัลบั้มพิเศษ อัลบั้มพิเศษนั่นก็คือมาดอนน่ามีผลงานมามากและหลายอัลบั้มแล้ว
The
แล้วก็มารวมกันอยู่ในอัลบั้มนี้ แล้วทำเพลงใหม่ขึ้นมาหนึ่งเพลง เพลงนี้
The Immaculate Collection
รู้ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ครับ อัลบั้มสุดแสนบริสุทธิ์นี่แหละ แต่เพลงมันไม่รู้ว่ามันบริสุทธิ์หรือเปล่านะ แต่พี่โอฟังเพลงนี้ในช่วงที่พี่โอวัยรุ่นแล้ว แล้วเพื่อนก็พาเที่ยวกลางคืน แล้วเวลาดีเจเปิดพร้อมกับมิวสิกวิดีโอมีแสง ตอนนั้นมันชื่อโรงคลับสีลมนะครับ รู้จักปะมัน
ไม่รู้จักครับ
มันเลิกไปแล้วมั้งนะครับแล้วก็แสงสีเสียงมิวสิกวิดีโอมันเราเราเราดิ่งมากแล้วนั่นเป็นยุคแรกเริ่มของดนตรีประเภทอิเล็กทรอนิกาด้วยซ้ำมั้ง
ไม่แน่ใจครับ
ก่อนหน้า
อ่ะตัดสินเลยชื่อเพลงอะไรดูแล้ว
Frozen อีกอ่ะว่ามาเลย
ตัดสินแล้ว Justify My Love
ถูกต้อง บางคนเขาบอกว่านั่นเป็น เพลงแรปเพลงเดียวของมาดอนน่าด้วยนะเพลงแรปนี่สมัยนั้นคืออะไรที่พูด พูดแทนการร้องทำนองเขาก็เรียกว่าแรปแล้วนะครับแต่คนแรปปัจจุบันเขาจะไม่ยอมรับว่านี่คือแรปเพราะว่าเขาจะเขาจะแยกว่าระหว่างพูดกับแรปเนี่ยไม่เหมือนกันแต่สมัยนั้นเนี่ย แบบถ้าพูดก็คือแรป อ่าสมัยนั้นเราเรียกว่าแรปตอนนี้เราเรียกไม่ได้ก็เป็นป๊อปธรรมดานี่แหละ Justify My Love เป็นเพลงโปรดอันดับหนึ่งของพี่โอก็คือถ้าเรามาอยู่ในใจของพี่โอในสมัยนั้นนะจะรู้สึกจะรู้ว่าทำไมถึงชอบเพลงนั้นณเวลานั้นนะครับ มันคนกำลังมีความรักกันเลย <laughs> อยู่ในช่วงนั้นด้วย
อ่าโอเค อืม
ครับหมออาร์ตล่ะครับ
อันดับหนึ่งอะครับก็คงอยู่ในใจหลายๆคนแล้วนางก็ยังร้องอยู่ทุกวันนี้อยู่
อืม
ขอเป็นนักนักภาวนาได้ไหม Like a Prayer
อ๋อนั่นไงเป็นเพลงที่ถูกใจพี่โอนี่ก็ top สิบของพี่โอแล้วเพลงเนี้ย
คือ คือ จะบอก Like a Prayer คือ เป็น
Like a Prayer Like a Virgin La Isla Bonita
มันมีสองสามประเด็นประเด็นหนึ่ง
นี่เราน่าจัดสิบอันดับนะ
โอ้จะบอกพี่โอประเด็นก็คือว่าคนรู้จักเพลงนี้เยอะมากสองงานอะไรแบบงานขำๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนก็มาร้องนะเคยเคยเห็นงานเชียร์กีฬาร้อง
ครับ
Like a Prayer พี่โอ อ่ะเคยเห็นด้วยนะเรา Like a Prayer คือเราไม่รู้จักว่าคืออะไรแต่มาดอนน่าเองก็บอกว่าชอบเพลงนี้หนึ่งในเพลงที่เธอชอบที่สุด
อื ม ครับ
พี่โอแต่พอไปฟังเนื้อเพลงอ่ะเดี๋ยวเราต้องทำคลิปแยกละ
คลาสสิกมาก
จะบอกว่า
ที่จริงพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนี้ Like a Prayer เนี่ย
อ๋อใช่อยากพูดละเอียดอีกเพราะว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่นั้นเยอะมาก
ครับ เพราะว่าหมออาร์ตพูดเรื่องพระเยซูผิวดำพี่โอจำได้
ใช่คือ
ย้อนกลับไปฟังคลิปที่แล้วคลิป
ได้
อี พี สิบสองเลยนะ
คือในเนื้อหาประโยคแรกพี่โอ Life is a mystery ชีวิตคือปริศนา
ครับ อืม
Everyone must stand alone ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว
อืม
I hear you call my name and it feels like a home คือแบบ ตอนแรกเรางง I hear you call my name เขาพูดถึงว่าการสวดภาวนา เปล่งเสียงถึงพระเจ้าโดยไม่รู้พระเจ้ามีตัวตนหรือเปล่า แต่ฉันรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น
อืม
คุณนั่นแม้ว่าชีวิตฉันจะเป็นเรื่องปริศนาฉันยังตอบไม่ได้ว่าคืออะไรแต่ฉันรู้ว่าคุณน่ะเฝ้ามองฉันอยู่
ครับ
Like a prayer
ครับพบกันคลิปหน้าครับ